ค่ะ
สวัสดีครับ
จ้า
สวัสดีครับ เอา
หลานมาเยี่ยม
ขับรถมาเองบ่
แม่น
ช่างใหญ่
รับน้องมาเองสิ
เอา
นี่
ผู้ปกครองมาเสียสัน
มีแล้วผู้ปกครอง
โอ้ผู้ปกครองผู้เดียวบ่
ปกครองผู้เดียว
เอา
เฮ้ย
เป็นจังสัน
เนาะดูเนาะ
โอ้เบิ่งผมเบิ่งผม
มามา
ผมยาวขนาดเลยนะ
ผมยาว
นี่
บ่อ้อมมีบ่
เอออุ้มมันนั่นแหละมันใส่แพมเพิร์สแล้ว
แต่ทำเพิร์
แล้วมันแวะนะอยากจะแวะ
อืม
โอ้ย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 
ลูก
เฮ็ดแห้งกับบ่ได้ที่สู้นี่
หลาน เหลนอ่านะครับ
ไม่เห็น
เฮ็ดแห้งกับบ่ได้เด้นี่
ลูกหลานปู่คนล่าสุด
เอออันนี้ก็
บ่ได้เด้
เหลนคนล่าสุดนะครับ
โอ้โอ้
ผมยาว เจ็บแล้ว
อ้าวผิดมือผิดมือบาดนี่
โอ้ ยแม่อยู่นี่แม่อยู่นี่โอ้ยโอ้ย
อื
กินนมและบ่กินนมและบ่
กินแล้วเพิ่งตื่น
โอ
อืม
โอ้ยเพิ่งตื่นโอ้ย
้ยผิดมือ
อ๋อเพิ่งตื่นอ๋อเพิ่งลงจากรถมาตะกี้
นี่เพิ่นนั่งนังแบบนี้ได้ลุงเลยเพิ่งผมมากนอน
ฮะ
อืม
พี่
เออจะลองอุ้มนังนี่แบบนี้เพื่อจะ
ให้เบอร์อะไรเบอร์สามบ่
อ่า
ให้
แม่นบ่
เออ
ลืมแล้วอันดื้อมือตี
นี่ไงลูกตึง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 
เอาผ่าทิ้งนี่เอาผ่าทิ้งนี่เออ
เออนั่นไงลูก้
โอ ไม่ลองด้วย
ชื่อน้องอะไรนะ
นับดาว
ฮะ
นับดาว
น้อง
นับดาว
น้องนับดาว
ว้ายจับปั๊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 บ
มาเล่นไกลแท้
อ้าวใครมาเนา
อ่านภาษากับ
นับดาวมาเล่
ะ
ตา
นไกลแท้ภาษา
ผมยาวจังเลย
เอาภาษาสวัสดีค่ะ
เออสวัสดีบ่มี
ผมยาวมากผมยาวมาก
ยาวแล้วมีตะแล้ว
สวัสดีเป็นไง
มามาสองไม้
บ่มีมือ
ผมยาวมาก
สองมือเลยนะภาษา
อาโมอามกน้ำไม้หน่อยป้าแตนน่ะ
เออภาษามา
ยายดิสั
ยาว
ไม่มองภาษาใหญ่เลยนะ
ฮะ
ฮะ
แม่แม่เหรอเฮ็ดงานอยู่ดี
เออ
โอ้ยมาคือพญายพงเว้ย
ฮะ
คือใครพ่อใหญ่พงษ์
เออ ฮะ
อืม
เอาลุงพงเด้
เออ
เหมือนลุงพงษ์
เกิดมาก็อยู่กองเงินกองทองเลยเนาะพวกนั้น
อืม
ทองขอมือซ้ายขอมือขวา ของมือนี่ของแท้อยู่บ่
เอาเบ๊ะมานี่
ฮะ ของปลอมบ่
เออ
ไม่กล้าใส่ของปลอม
เราบ่ถูกใจเบ๊ะเลยว่ะ
บ่ อืม
ของจริงจะมาเอากับพี่ลุงพลนะ
โอ้
เออของจริงจะเอามากับป้าแตน
ดีจ้า
สีผิวได้แม่มัดเลยว่าเอาเบ๊ะ
ครับ แม่นบ่
เบ๊ะ
ไปนงยุงมันก็ขาวเนาะ
นะยังนอนบ่ได้ข่าวเด้
อืม ใหญ่ก็ใหญ่ก็ขาวดอก
น้อยก็แบบนี้เลย
เออแต่สีแม่มเลย
อืม
อันนี้กับคอมเมนต์
พ่อนี่สะพ่อสีขาวอยู่บ่
ท้อก็แบบนี้
บ่สีขาวหรือผิวดำ
สองสี่
ผิวสีแทน
อืม
อืม
คือบ่มาน้ำเถอะมื้อนี้
เอาเบ๊ะเบ๊ะ
โอ้เขาเฮ็ดงาน
อ๋อเป็นงานเพิ่นเหรอ
จันทร์พุธเลย
เป็นงานหยัง
ทหารทหาร
อ๋อเป็นทหาร
แมน
โอ
สีขยัน
้ เป็นผัวทหารตัวนี้
เอาเบ๊ะละเบ๊ะอีกนกมาอุ้ย
สีขยัน
เออจ้ะเออจ้ะเออจ้ะโอ้ยังย่างเล่นโอ้ยย่างเล่น
ให้แล้วให้ ให้
ทาพ่อหนู
ย่างเล่นเออเออเออย่างเล่น
ให้แล้ว
อย่านินทาพ่อหนูนะ
เราถึงบ่ได้เนาะชู
ว่าถึงก็ได้
เขาก็ได้ดิ
เราถึงบ่ได้เนาะ
เราหาบ่ได้
กินข้าวยังไง
จะเด็ด
ทำไม
โอ้มกน้ำมันไปกินนะ
เราถึงบ่ได้ได้ฮ้อน
กินมาแล้ว
เออ
เย็นเต้
เออ
น้องนับดาว
เป็นช่วง
อุ้ยหอมก็ไม่ได้นะทำท่า
อืม
เป็นช่วงลางานหรือว่ายังไงครับตอนนี้
จะร้อง
เออ
ลางานยังไง
หนูเหรอยังหนูไม่ได้ทำงาน
อ๋อ มีเวลาเลี้ยง
คือยังเป็นป้ายแดงอยู่รถผัดจะเดินแล้วเป็นปีแล้วมันบ่
แล้ว
โอ้ยมันบ่เสียภาษีบ่
เปลี่ยนแล้วเนาะนี่กำลังสีได้ป้ายข่าวแล้ว
คือนานได้แท้
เอ้ยมันเนิ่นนาน
มันต้องสองสามเดือนมันก็ควรได้แล้ว
เออดกมาก
นะ ป้ายแดงน่ะอืม
มาแล้ว
อ้าวมา
ยายมันจะป้ายผูกแขน
โอ้แม่นอีหยังอันนี้
แต่ละที่
ของข่อยจะมีมาป้ายผูกแขนของข่อยนะ
แล้วไปเอาเลยจ้ะ
เอ้ยดิ้งดิ้ง
เอาอยู่แม่ไปเอาป้ายผูกแขนก่อน
เพิ่งตื่นเดี๋ยวจะเอาคุณยาย
ป้ายผูกแขนก่อน ป้ายผูกแขนก่อน
เดี๋ยวบังกล้องนะ
โอ้แต่นั่งท่านี้บ่หลับบ่บ่งอแงเนาะนั่งท่านี้เนาะแต่นอนง่ายได้แม่เพิ่นคืออยากให้เพิ่นนอนน่ะเนาะเออ
คือไฟ
คือจังสิเอาเพิ่นนอนนี่เพิ่นยังงอแงแล้วตัวเดี๋ยวเอาผ้าผูกแขนก่อน
จริงจริงจริง
เนาะ
นี่ค่ะอุ้มแบบนี้
ยิ้มเหมือน
อารมณ์ดีนะ
ใครว่าอารมณ์ดี
ตื่น
แต่ผิวอะไรนะ ผิวผิว
ผิวผิวผิวแทนแล้วก็ขาวค่ะ
จ้า
ไปทางคุณยายเนาะไม่เหมือนแม่นะไปทางคุณยาย
เขินไหมลูกเขินไหม
เออ
แบบนี้บอก
ผิวแบบนี้แหละ
เดี๋ยวขาวเอง
สีนิน
สีนินบ่
อ่าเขาเรียกสีนิน
ดำมากว่าดำตาหายากเนาะลูกเนาะ ดำมากว่าดำตาหายากเด้
ตามตาหายาก
เออ
อะไรเนาะ
คนดีนะคะ คือโตมาเขาจะขาวเอง
อ่ะให้ยายลอง
ไม่ได้อยากอุ้ม
ยายลองอุ้มดูสิว่าจะร้องไหม
เอ้ยปกติกับไม่ร้องดิ
อย่าร้องนะลูก
นี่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 ไม่ได้จะเสือโอ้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 
อ่า
อ่าทำแทนเขาไม่ได้นะจะบอกให้
ทำยังไงก็ไม่เหมือน
อย่ายิ้มจะได้ให้ได้ยิ้มซะนะ
ไม่มี
ยางมายางมาเลยเอ้ยคุณดาคุณดาคุณดา
สวัสดีค่ะ
คุณดาคุณดาสวัสดีค่ะคุณดาคุณหันไปทางแม่เพื่อนคุณดาคนเดียวคุณดา
ยิ้มยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย
เอามาอุ้ม
วันนี้หนูตกใจเจอกล้องเยอะ
เบิ่งแต่คลิปแรกอยู่ว่าคือปรากฏผมไฟวะ
ผมตั้งเอาไปหาป้าเร็ว
เอาเบ๊ะเบ๊ะ
โอ้ จะเบ๊ะแล้ว
เบ๊ะ
เบ๊ะเบ๊ะเบ๊ะ แม่
ตอนนี้กี่เดือนแล้ว
ก็สามเดือนยี่สิบนี่ก็สามเดือน
คนน้อยเอาเอาเอาก็สิเบ
เบ้แล้วเบ้แล้ว
หันหน้าออกมาหันหน้าออก
คนหน่อยมันแข็ง
หันหน้าออกเอาไม้เอาไม้ตั้งท่าไหม
ตั้งขาไหม
ตั้งท่าไหม
ค่ะไม่อาจารย์จริงจ้า
โอ้ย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 
เอาไม้
โอ้ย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 
อะไร ตอนอ่า
เอาแล้ว
อย่างน้อป้าแตนบานนี้เนาะ
ผิดมือ
ให้นั่งไว้นั่งไว้นั่ง
ป้าสวนผักอาทำอะไรเนาะ
บ่ได้นาง
ตื่นกล้อง
โอ้คนคนเบื้องหลายบอกเออเออคนเบื้องหลาย
ไปหาแม่
ต้องให้อ่าลุงช่างถึงจะอยู่ยิ้มแป้นเลย
เออเจ้าเรื่องการมือแห้งกับพยาศาสตร์อีกว่ะ
เอาหายแล้วหายแล้วบาดทีนี้
เอากินก่อนกินก่อน
เช้าละเช้าละเช้าละ
เจ้าแล้ว
เขาบ่ค่อยอุ้มแบบนี้เธอ
ตื่นมือเมื่อกี้เนี่ย
อุ้มหันหน้าออก
อันเอาเห็นไหม
เออ
โอเคโอเคโอเค
เออเบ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 
อ๋อจุกล้อ
เรียบเรียบร้อย โอ้
อยากไปหาแม่
บ่เอาบาดนี้
อยากไปหาแม่
เอาไหมเอาไหมลูกตื่นนอนด้วย
อย่าตก
คนสมัยใหม่ไอ้ดูนมปลอมเมดาใส่แขวปลอม
เดี๋ยวจะตกแล้วนะ
เออ
บ่มีแนวอันนั้นเนาะ
แบบนี้